สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แรม สิบ ค่ำเดือน แปด ปีมะเสง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันในแรมสิบค่ำวันนี้ ความฝันจะเป็นจริงแล้วก็จะได้รับข่าว ใน แปด วัน นะ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อาทิตย์ชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ ในดวงชะตา มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือโดงโป้ยหยีสีเขียว นะครับ ในฐานวันนะ วันนี้เป็นวันปีเจียงเพียงใช้เป็นเจาะเป็นวันแกเอียง นะครับ เออเพราะฉะนั้นใครเป็นคนธาตุ ทองยกมือขึ้น นะ คนธาตุทองครับก็ให้คุณใส่สีขาว สีเทา สีทอง ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะทองนั้นก็ไปก่อเกิดน้ำครับ คนธาตุน้ำก็จะมีสิ่งที่ดีๆ มีความรู้ความสามารถ มีโชคลาภ มีคนมาอุปถัมภ์ สนับสนุนส่งเสริมดี นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง เซียมซี นะครับ ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุ ใครได้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินในเงิน คิดทองในทอง ร่ำรวยนะครับ ฟัง ได้ เซียมซี ใบที่ อ่า แปดสิบหก นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง นะ ราวกับคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกระลอก แหม อย่างนี้ไม่ได้เลย นะ ลมโบกลมทะเลอากาศทายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั่งพัดกลางวัน ลมทะเลนั่งพัดกลางวัน ส่วนลมบนนั้นพักยามค่ำคืน นะ เออ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับนะ คิดดีทำดีพูดดีนู่นนี่นั่น มาพูดถึงสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะ อาจมีอุปสรรคปัญหา ยากที่จะสมหวัง มาพูดถึงในเรื่องของ อืม ความรักไม่ค่อยที่จะสมหวังดั่งใจ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลกำไรซึ่งไม่มากนัก มาพูดถึงดวงชะตาการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง มาพูดถึงดวงชะตาด้าน สุขภาพ นะครับ เออ เดี๋ยวคะแนนสอบคะแนนสอบไม่ดีนะ ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ ท่านต้องอดทนในการรักษา มีโอกาสหายเป็นปกติ โรคที่เราพึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคท้องแล้วก็โรคเนื้องอกนะ ต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะครับ โอเคนะ เออ เดี๋ยว ต่อมานะครับ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีฟ้า ฟ้าไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดง สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีดำเป็นต้น สีที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือสีเขียวครับ ทิศที่ดีทิศใต้ ทิศที่ไม่ดีคือทิศเหนือประจำในวันนี้ ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลขสี่ สาม แล้วก็เจ็ด นะ คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ แล้วคนสายมูก็มูให้เต็มที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ดาวเลขแปดพระราหูก็ให้คุณ นะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คนราศีกุมราศี สิงห์เนี่ย นะ มูมูเนี่ยมีโอกาสมีโชคนะ เออ ขอดูตัวปีแป๊บนึงก่อน <coughs> อืม นะอันนี้ นะครับเดี๋ยวต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของ คนเกิดในวัน อาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ยใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีครับ เจ้ายศเจ้าอย่างขนาดที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ นะครับคนอาทิตย์นะดาวประจำตัวก็เลขหนึ่งหนึ่งไต นะครับเป็นดาวประจำตัวตนุของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ แต่สิบสองราศีราศีสิงห์เป็นราศีที่ดื้อที่สุด ในบรรดาสิบสองราศีนะเพราะเป็นดวงอาทิตย์เนี่ย นะครับไม่ธรรมดา <laughs> อันนี้ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยน้ำขึ้นน้ำลง คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้แล้วก็สายตา นะครับถ้าบ้านช่องที่อยู่อาศัยของคุณนะ ถ้าคุณรวมเลขที่บ้านของคุณรวม ให้เหลือเลขตัวเดียวเหลือเลขสอง บ้านคุณมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำ น้ำรั่วน้ำซึมก๊อกน้ำนู่นนี่นั่นนะ เออคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตา <coughs> ถ้าพูดถึงตำแหน่ง ห้องน้องห้องน้ำต่างๆนานาเนี่ยนะครับเออก็มีลูกศิษย์มาปรึกษาเวลาถ้าเขาจะนับห้องเนี่ยจะสร้างห้อง ในบ้านหลังหนึ่งจะสร้างกี่ห้องดี เพราะฉะนั้นควรสร้างสามห้อง หรือให้เป็นเลขคี่ครับจะสามห้าเจ็ดเก้าก็ว่าไป นะแล้วถ้าถามว่าห้องน้ำเนี่ย เขานับเป็นหนึ่งห้องด้วยไหม ถ้าคนจีนสมัยก่อนโบราณเนี่ย คนจีนห้องน้ำเขาไม่ได้อยู่ในบ้านนะ <laughs> คนจีนห้องน้ำเขาอยู่นอกบ้านครับ เขาก็ไม่ได้นับห้องน้ำเป็นห้อง นะแต่มายุคสมัยนี้ นะครับห้องน้ำอยู่ในห้องนอน ห้องน้ำอยู่ในห้องนอน คุณต้องนับเป็นหนึ่งห้อง นะเออถ้าห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะนับเป็นหนึ่งห้อง แต่ถ้าห้องน้ำอยู่นอกห้อง ก็เป็นห้องส่วนรวมอะไรก็ก็นับเป็นหนึ่งห้องเหมือนกัน นะครับเออเพราะฉะนั้นก็นับแบบในลักษณะแบบนี้ถ้าคุณจะสร้างกี่ห้องควรสร้างเป็นห้องเลขคี่นะครับ ไม่ควรสร้างเป็นห้องเลขคู่ ถ้าเลขคู่เนี่ยมัน <laughs> บ้านผีสิงครับเออไม่ค่อยดีนะในดวงชะตาคุณก็นับห้องของคุณให้ดีแล้วกันนะอันนี้มาพูดถึงคนเกิดในวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับจะให้ความเคารพศรัทธาเชื่อถือยกย่องคุณเป็นอย่างดี มาพูดถึงคนเกิดในวันพุธกลางวันเจ้าชะตาจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารพูดคุย เอกสารสัญญาต่างๆจะทำรายได้ให้คุณเป็นอย่างดี มาพูดถึงคนเกิดในวันเสาร์จะมีหลักทรัพย์มั่นคงมีที่ดินบ้านช่องใหญ่โตเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะครับเจ้าที่แรงดีนะยิ่งแรงยิ่งดีครับ คุณผูกมิตรกับเจ้าที่เขาไว้ คุณเห็นศาลเจ้าที่ของอาจารย์ไหมตีจูเอียะตีเจ้าสิงอู นะเออจูปอตึงคือที่เก็บทรัพย์ครับ นะตำแหน่งตรงกลางคุณเห็นไหมเวลาคุณการคุณจะแบ่งเนี่ย ถ้าแบ่งในห้องคุณก็ตีเป็น ตารางให้เป็นเก้าช่องข้างหลังก็จะเป็นสาม เห็นไหมเป็นสามช่องกลางก็สามหน้าก็สาม นะครับตามหลักฮวงจุ้ยนะเขาจะมีฮวงจุ้ยใหญ่มหาภาคก็คือทั้งหลังกับฮวงจุ้ยเล็กเฉพาะในห้องห้องใครห้องมันครับไม่เกี่ยวกันนะในการแบ่งพื้นที่บ้าน ถ้าคุณมีพื้นที่ฟาร์มเดี๋ยวคุณต้องแบ่งพื้นที่ให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมัน จะส่งผล นะฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยดีครับ ถ้าถ้ามีคนมาเช่าพื้นที่คุณนู่นนี่นั่นการแบ่งพื้นที่หนึ่งคือการสร้างรั้ว สร้างรั้ว สองคือการขุดร่องระบายน้ำ ถ้าคุณกัดขุดร่องระบายน้ำเป็นพื้นที่แล้วแต่คุณจะแบ่งเป็น สี่เหลี่ยมจะแบ่งเป็นกี่ตารางกี่ไร่ก็แล้วแต่อันนี้คือว่าถือว่าเป็นการแบ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับเออพื้นที่ใครพื้นที่มันมันจะไม่มาส่งผลต่อกัน นะครับแต่ถ้าคุณไม่แบ่งพื้นที่นะถ้าใครมาทำอะไรในที่ดินของคุณมันก็ จะดีหรือร้ายเนี่ยก็ ระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับไอ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง คนเกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสบดีเหนื่อยครับ เหน็ดเหนื่อยในการเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆ ต้องใช้ความอดทนจึงจะดีนะครับหรือเป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพเฉพาะทางอ่ะ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับ เออคอเริ่มแห้งแล้วหนูพูดเยอะ พูดอะไรไม่รู้วันนี้ทั้งวัน <laughs> อากาศมันก็ร้อนอบอ้าวซะด้วยนะ อันนี้ ต่อมานะครับมาพูดถึง คนเกิดในวันพุธกลางคืนครับ นะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากสายมูครับ นะดีอยู่แล้วคนวันศุกร์ก็ไม่ดีครับนี่ถูกติฉินนินทาปัญหาหนี้สิน ความรักก็บอดีไม่ดีเช้าหนังนะครับเออ มาพูดถึงตามปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีเทลี่ท็อปปี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ <coughs> นะ อาทิตย์เนี่ยดาวพระจันทร์ย้ายครับ จันทร์ย้ายช่วงตีห้าแปดนาทีเข้าสู่ราศี พฤษภเล็งชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารมีลาภปะ นะครับจันทร์เป็นมหาอุดก็คือวาสนานะสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาโดยเฉพาะผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายในดวงมักจะมีเรื่องหยุมหยิมกับผู้หญิง เห็นผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆไม่ได้ มันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นู่นนี่นั่น ไปกวนเขาไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ เออ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงฟ้า ตาม ปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ ในดวงชะตา ปฏิทินฤกษ์ยามของจีนเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันเสือไม่ถูกกับลิง เพราะฉะนั้นคนลิงเนี่ยไม่ดีนะครับ ต้องระมัดระวังสวมไว้พระเข้าไว้ นะมงกุฎพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย คนเสือเต็มที่ นะ เสือมีโอกาสที่ดีประสบความสำเร็จ แต่วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือนะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบคกเตาไฟนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ ค้าขายแล้วก็ตั้งเตียงนอนได้นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศโชคลาภคือตะวันออก ช่วงเวลาที่ดีก็คือตีสามถึงตีห้า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่ม สีเสริมประจำวันคือขาวเทาทอง สีโชคลาภก็คือแดงส้มชมพู แล้วก็สีม่วงในดวงชะตา นะครับ โอเคนะคะ สุดแป๊บสุดแป๊บหนึ่งโอ้ยต่อมาจะมาเริ่มราศีจับนะ มาเริ่มชาวลัคนาราศีเมษครับ คนราศีเมษครับ ดูดโคเปียน <coughs> เอ๊ะ ทำไมจันทร์มันไปอยู่ตรงนั้นวะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยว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 ปึ๊บสักครู่สักครู่ อืม <coughs> โปรแกรมมัน เดี๋ยวขอรีรี restart หน่อย ปั๊บ วันที่ยี่สิบ อืม มาแล้วเป๊ะๆเลย อันนี้มาชาวราศี เมษนะคนเมษเนี่ยดาวเสาร์คุณยังเสียอยู่นะ ต้องระมัดระวังนะครับคนในครอบครัวญาติพี่น้อง ก็จะช่วยเหลือด้านการเงินเป็นอย่างดี นะครับดาวการเงินคน <laughs> วันนี้ไม่ค่อยดีนะจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีพอได้มาก็จะจ่ายไป นะครับการเงินรู้สึกมันสะพัดไหม คนราศีเมษสะพัดไหม เวลาได้มาเสร็จปุ๊บไม่ทันอยู่ในบัญชีนานแป๊บเดียวไปเรียบร้อยแล้ว นะหาค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่น อันนี้ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานดาวพระราหู ถ้าการงานคุณจะไปพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องงาน มีโอกาสที่ดีครับ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน พบมิตรที่ดี ส่วนดาวประจำตัวคุณไม่ดี ต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด อุบัติเหตุ อย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาดต้องระมัดระวังนะครับ แต่ดาวการเงินดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยนะ ชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพฤหัสบดี นะ มันยังทับกุมลัคนาอยู่ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยครับ ความรักก็ลึกลับซับซ้อนไม่ค่อยดี ส่วนการเงินการทองก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ในวันนี้นะ ก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ คนกรกฎดวงชะตาคุณเนี่ยจะได้เงินจากงาน นะ ส่วนดาวคู่สัญญาก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะครับ เออ โชคลาภก็จะมีเข้ามาแต่จะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเข้าไว้ ถ้าใครเล่นหุ้น นู่นนี่นั่นก็อาจจะมีปัญหาหุ้นขึ้นลงได้นะ ของชาวราศีกรกฎ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยด้านการงานดาวพระศุกร์วันนี้ไม่ค่อยดีต้องระวังความเสียหายนะครับ อืม ส่วนการเงินคุณเป็นเกษตรเงินคุณก็จะมีเข้ามาดีนะช่วงเนี้ย โชคลาภเงินทองดียาวไปจนถึงวันที่สองสิงหาคม นะทำอะไรก็ให้รีบๆทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันดวงชะตาคุณดาวพุธคุณมั่นคงวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับ ถือว่าดวงชะตาคุณจะดีเรื่องงาน ถึงแม้ว่าดาวพักเนี่ยคุณก็ทำให้เต็มที่ในงานของคุณความรับผิดชอบ นะครับ ก็อย่าไปยุ่งของคนอื่นก็ทำของคุณให้ดีแล้วกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยเครดิตชื่อเสียงดี นะ ความเสียหายมีเข้ามาถ้าคุณสามารถแก้ไขได้จะทำให้คุณมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะ ก็ถือว่าจะมีงานซึ่งยากๆเข้ามา คนราศีตุลมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ได้เงินได้ทอง ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาส่งผลในทิศทางที่ดี นะครับได้งาน อาจจะเหน็ดเหนื่อยก็ทำให้เต็มที่ไปจะประสบความสำเร็จ นะครับการเงินมีทั้งรับทั้งจ่ายแต่ในปีนี้ ช่วงปลายปีคุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนราศีธนูดาวพุธคุณมาแล้วเป็นอุดมเกณฑ์แล้ววันนี้ในเรื่องของการงานก็ดี โดดเด่นจะประสบความสำเร็จ นะครับมีเกณฑ์การสวดมนต์ไหว้พระการศึกษาความรู้ต่างๆนานาดีไม่เสียหายนะครับ ต่อมาชาวราศีมังกร คนมังกรต้องระวังในเรื่องของอริศัตรูหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูประมาณสองเดือน นะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพุธเป็นอริก็จะมีปัญหาอุปสรรค นะแต่ว่าคนมังกร คุณจะต้องมีเรื่องดีๆเข้ามานะ คุณจำไว้ถ้ามีเรื่องดีๆเข้ามาอย่าไปพูดอย่าไปเป่าประกาศอย่าไป โพสต์อะไรในเฟซ นะครับเดี๋ยวคุณจะเรียกญาติมา เรียกญาติเป็นใคร สรรพากรหรือ <laughs> เขามาตรวจสอบคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนกุมเนี่ยดวงชะตาคุณ ปุตตะเป็นเกษตรหมายถึงบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชา มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีครับ ดาวการเงินคุณเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะเกี่ยวข้องกับสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนู่นนี่นั่น นะขอให้คุณมูให้เต็มที่สามารถเสี่ยงโชคลาภได้ในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับ ปีนี้ปีหน้ายังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน ก็เรียกว่างานดีขึ้นใหญ่โตขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น นะของชาวราศีมีน การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่แล้วครับ ได้มาคุณก็ต้องจ่ายไปเพราะตามดวงคุณก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว นู่นนี่นั่นนะของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์อาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ